เดี๋ยวเราจะมาเฉลยราคาของ setup อันนี้นะคะ นี่ setup อันนี้ ว่าราคาเท่าไหร่ทั้งหมด มีอะไรบ้าง ก็คือเริ่มจากตั้งแต่ grip tape นะคะ ด้านบน grip tape นี่เป็นของ Black River ใช่ไหมคะ grip tape นี่มันกล่องละ 450 กล่องละ 450 จะมีอยู่ 3 แผ่น เราก็ตีว่า 150 บาท คิดนะ 150 บวกกับ deck ก็คือแผ่น fingerboard จากร้านอิชี่นะคะ แผ่น fingerboard ราคา 700 บวก <laughs> เท่าไหร่อะ บวก 700 แล้วก็ rail guard สีแดงนี่นะคะ ของร้านโฮปนะ 130 แล้วก็บวก Dynamic Truck นี่ Dynamic Truck นะคะ Dynamic Truck สีทองฐานสีดำ Dynamic Truck ก็คือราคา 1750 ค่ะ 1750 เอ้ย ไม่ใช่ Dynamic Truck ใช่ใช่ถูกแล้ว เอ้ย Dynamic Truck 1850 Dynamic Truck 1850 ส่วนล้อก็คือ Oak Wheels เนี่ยนะคะ ล้อเป็นของ Oak Wheels นะคะ ราคา 1750 เราจะได้ราคาทั้งหมด 4580 นี่คือราคาตัวเลขที่แท้จริงของ setup นี้นะคะ 4,580 บาท โอ้โอ้ คุ้มไหม คุ้ม เพราะว่ามันดีจริงๆ คือได้ที่ชอบทุกอย่างเลย ได้ทุกอย่างที่ชอบ แบบตรงใจทุกอย่างก็คือตั้งแต่ Dynamic Truck แล้วก็ล้อ Oak Wheels ที่อยากจะลองแผ่นของร้านอิชี่นี่ชอบอยู่แล้ว Love เลย แล้วก็ rail guard แบบนี้ของร้านโฮปเจ๋งมาก ซึ่งมันก็ดีมากๆ แล้ว grip tape ของ Black River นะ ที่ซื้อจากร้าน Slack Shop เนี่ย คือดีมาก ขอบอกว่ามันทนจริงๆ เหนียวแน่นหนึบ ทนดีมากๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ จบที่ราคาของเขาก็คือ 4,580 บาท โอ้โอ้มีคนตอบใกล้เคียงด้วยนะ <laughs> โอเค งั้นจบละ บ๊ายบาย